เป็นเรื่องเกี่ยวกับเดือนต่างๆในรอบปีนะ เราก็จะมีทั้งหมด 12 เดือนนะครับ เริ่มเดือนที่ 1 เลยก็คือเดือนมกราคม ช้างน้อย เดือนมกราคม
เดือนมกราคม
เอาอะไรนะ spell เหรอ อ้าว ตัวอะไรบ้าง
January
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 อ้าว มกราคม
มกราคม
สุขสมหัวใจ
สู่หัวใจเนี่ยของขวัญเนี่ย
ใช่ สังสรรค์ปีใหม่
สังสารพี่ใหม่พี่เอาของขวัญมาด้วยพี่
ขอให้แข็งแรง
ขอให้แข็งแรง
เห็นไหม มีพี่เอาของขวัญมาแลกกันด้วย เห็นไหม มีพี่แล้วก็มีพี่อะไร พี่หมีใช่ไหมครับ
มีค่ะใช่ครับ
อ้าว ต่อไปเดือน February
เดือน February
อ้าว spell
F E B U A U
ทำไม F
F E B O U A R V Y
February
February
อ้าว March
บาสขอเล่นเนื้อ
อ้าว spell เขาเล่น banana boat ใช่ไหมเนี่ย ในเดือนมีนาคม อ้าว spell
Spell M A R C H
อ้าว March
March
มีนาคม มีนาคม
มีนาคม
ดูด้วยเร็ว สายลมผิวไหว ช้างสายลมผิวไหว
ช้างสายลมพลิ้วไหว
นี่ช้างเลยเหรอ สายลมผิวไหว
สายลมพลิ้วไหว
ฤดูร้อนท่องไป
อรุณลงท่องไป
เที่ยวในทะเล
ถ้าอยู่ในท่าเน
นี่เห็นไหม เขามาเล่นทะเลกันในเดือนมีนาคมหรือเดือนมาร์ชนั่นเอง เนาะ อ้าว ต่อไปเดือนเมษายน April
April
อ้าว สะกด spell
Spell A P R I L
April April อ้าว
April
เดือนเมษายน
เดือนเมษายน
เฮ้ย เขาทำอะไรกัน
เขาเล่นน้ำ
เขาเรียกว่าสงกรานต์นะ เห็นไหม เมษายนผู้คนเบิกบาน เล่นน้ำสงกรานต์ สืบสานประเพณี เห็นไหม เขามีก่อกองทรายด้วย แล้วเขาก็มีการสาดน้ำกันด้วย เห็นไหมเอ่ย
คะ
อ้าว ต่อไป เม
มี
เดือนพฤษภาคม
เดือนพฤษภาคม
อ้าว spell
M A Y
May
เม
พฤษภาคม
พฤษภาคม
นิยมเปิดเทอม
มียมเปิดเทอม
ได้เพื่อนใหม่เพิ่ม
ได้เพื่อนใหม่เพิ่ม
มาเริ่มเรียนกัน
มาเริ่มเรียนกัน
เห็นไหมเขาไปโรงเรียนแล้ว เห็นไหมเอ่ย